ข้ามไปดูข่าวนี้ดีกว่าคุณผู้ชมที่จังหวัดตรัง ก่อนหน้านี้แม่ค้าแม่ขายพ่อค้าแม่ขายเนี่ยอยู่ตรงบริเวณตลาดนัดชุมชนต่างๆเขาบอกว่ามันมีแบงค์ปลอมอาละวาด
อืม
ล่าสุดรวบได้ยกแก๊งเลยค่ะเกิดขึ้นนะคะเป็นเพราะว่าการวางแผนจับกุมของตำรวจสภ.ห้วยยอดไปจับนายสรายุทธชูสังหรือนายเป่งนายแป่งนะคะอายุสามสิบสามปีพร้อมกับของกลางเป็นกล่องพัสดุจ่าหน้าถึงนายสรายุทธสองกล่องแล้วก็มีธนบัตรปลอมฉบับละ หนึ่งพัน บาทยี่สิบฉบับธนบัตรปลอมฉบับละห้าร้อยบาทสี่สิบฉบับ ทั้งพันทั้งแบงค์ห้าร้อยเนี่ยคุณผู้ชมทั้งยี่สิบฉบับกับสี่สิบฉบับรวมเป็นหกสิบฉบับเนี่ยปลอมหมดเลยและมีโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องหาอุปกรณ์การเสพยาด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายค่ะในข้อหานำออกไปซึ่งสิ่งใดที่รู้ว่าเป็นธนบัตรปลอมหรือว่าธนบัตรแปลงนะคะนี่คุณผู้ชมแล้วพอไปตรวจสอบดูนะธนบัตรที่มันปลอมเนี่ยมันเป็นหมายเลขเดียวกันกับเจ้าหน้าที่เขาจับได้ที่จังหวัดเชียงใหม่ที่สั่งออนไลน์เราเลยพาไปดูข่าวนี้กันหน่อยเพราะว่ามันเป็นผลงานของตำรวจภาคห้ากับธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะที่เขาแถลงผลการจับเป็นจับสาวนะคะพร้อมกับสามีแล้วก็เครือข่ายอันนี้คือเห็นโต้งๆเลยที่ตรังเนี่ยยังจับได้แล้วก็มีธนบัตรปลอมที่มันเป็นของกลางแต่ว่าที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาไปจับได้พร้อมกับเครื่องถ่ายเอกสารคือมันเอาง่ายๆเลยพี่แป๊ะสอง
ค่ะ
ครับ
คือปรินเตอร์เป็นกระดาษ เอ สี่ กับมีเทียนไขด้วยเอามาผลิตกันโต้งๆแบบนี้
อืม
โอ้โหแล้วแบงค์แบบเราก็ใช้กันในตลาดทั่วไปคุณผู้ชมมันกระจายไปในพื้นที่ไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ยนะคะเห็นว่าไปเจอเครื่องปรินเตอร์พิมพ์แล้วใช้เทคนิคพิเศษด้วยการใช้เทียนไขเนี่ยถูไปทั่วทั้งใบให้มันมีน้ำหนักแล้วก็ผิวสัมผัสใกล้เคียงกับของจริงที่สุดแล้วก็ส่งขายให้กับลูกค้าที่เป็นมิจฉาชีพทั่วประเทศ
อืม
ครั้งนั้นเนี่ยกลายเป็นว่ารวบเครือข่ายแก๊งธนบัตรปลอมรายใหญ่ที่สุดในรอบแปดปีแล้วก็ยึดของกลางฉบับละ หนึ่งพัน บาทกว่าพันฉบับแล้วก็ฉบับละห้าร้อยบาทอีกหกสิบฉบับ
อืม
อืม
ครับ
มูลค่ารวมเป็นล้านเลยนะคะ
ค่ะ โอ้โฮแล้วนี่นะขายออนไลน์ด้วยนะ
อืม
คือขายออนไลน์แบบขายเป็นแบงค์ปลอมเลยตั้งใจขายฉบับละ
อืม ๆ
หนึ่งพัน สิบ ฉบับในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทตำรวจตามไปจับค่ะ
อือหือ
หนีหัวซุกหัวซุนไปชัยนาท ไปเปิดโรงแรมก็ยังไปปริ้นในโรงแรมอีก ปริ้นแล้วก็เทียนไขถูอีก
อืม
โอ้โห เนี่ย
อืม
คือจริงจังมากในการปลอมนะคะ
ค่ะ
ดีแล้วที่เขารวบได้
ใช่ค่ะ
ไม่อย่างนั้นนะความเสียหายมันจะเกิดขึ้นมหาศาลเลยนะคะ
อืม
ในระบบเศรษฐกิจด้วยนะ